หลายท่านนะครับน่าจะได้ติดตามผ่านหน้าสื่อนะครับที่เราได้จัดโครงการอันหนึ่งนะฮะที่กองทัพอากาศจัดขึ้นก็คือโครงการประกวดภาพถ่ายกิจกรรมนะชื่อธีมงานก็คือ 3 ทศวรรษพระมหาธาตุนภเมธินีดลนภพลภูมิสิริสวรรค์บนม่านเมฆนะครับก็เปิดโอกาสให้คนที่สนใจนะครับร่วมกันประกวดถ่ายภาพโดยการใช้กล้องดิจิตอลและก็โทรศัพท์มือถือส่งเข้ามาร่วมประกวดกับกองทัพอากาศนะครับซึ่งนะมีผลงานส่งเข้ามาไม่ใช่น้อยเลยนะไม้นะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตั้ง 400 กว่าภาพนะ 450 ภาพนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับนะท่านพลอากาศเอกตากเพชรพิมพันธ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพอากาศในฐานะประธานกรรมการบริหารงานพระมหาธาตุนภเมธิดลนภพลภูมิสิริก็ให้การต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงวุฒิครับ
โอ้โฮ ครับ ครับผม
เป็นวันเมื่อวานเป็นวันที่เขามาร่วมกันตัดสินภาพถ่ายกันนะฮะก็มีอาจารย์ สำคัญนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะมีประสบการณ์แล้วก็เป็นมืออาชีพก็คืออาจารย์ธนูอ่อนอุดม
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชัยเมฆเกิดชูอาจารย์อัครพลกฤษ ฤนาวนนนวงศ์นะแล้วก็อาจารย์สุประสิทธิ์ศรีสวัสดิ์ศักดิ์นะรวมทั้งท่านนาวากาศเอกธานีดวงดีเนี่ยก็ร่วมกันตัดสิน
ครับ ครับ ครับ
นะภาพทั้งหมด 400 กว่าภาพเนี่ยที่ห้องประชุมสำนักงานที่ปรึกษาพิเศษกองทัพอากาศครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยไปนั่งสังเกตการณ์โอ้โหแต่ละการท่านนี่ละเอียดมากนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ดูกันเรียกว่าซูมแล้วซูมอีกนะครับนะทีนี้นะครับเงินรางวัลเนี่ยเขาก็ชิงเงินรางวัลร่วมกว่า
<chuckles> ครับ
90,000 บาทนะพร้อมเกียรติบัตรและโล่เกียรติยศจากท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากองทัพอากาศเปิดโอกาสให้คนที่มีใจรักเนี่ยชื่นชอบการถ่ายภาพนะได้มีโอกาสนำเสนอมุมมองและความคิดนะสร้างสรรค์ผ่านภาพถ่ายแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะพระมหาธาตุทั้งสองพระองค์ของเราในเขตท่องเที่ยวในเขตทหารด้วยเคยไปไหม
ครับผม ใช่ครับ เคยไปครับผม นะครับ ก็อยู่ที่ก่อนถึงจุดสูงสุดของสยามครับที่ดอยอินทนนท์นะครับ ก็ถ้าใครไปเที่ยวดอยอินทนนท์เนี่ยก็สามารถแวะท่องเที่ยวที่พระมหาธาตุทั้งสององค์นี้ได้
ครับ ผลนะครับการคัดเลือกนะครับก็นะเสร็จสิ้นเมื่อวานนี้ทีนี้มันจะมีอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่นะจะเป็นรางวัลที่เรียกว่าอะไรนะ
ครับ ครับ Popular Vote ครับผมก็จะเปิดให้บุคคลทั่วไปนะครับสามารถร่วมโหวตได้ทาง Facebook พระมหาธาตุนะพระเมธีดลนะพระพลภูมิสิรินะครับโดยจะเปิดให้โหวตตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 24 มีนาคมนะครับแล้วก็จะประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันที่
ครับ
27 มีนาคมนะครับผม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่จะร่วมกิจกรรมนะครับกองเชียร์นะก็เดี๋ยวเข้าไปที่นะ
ครับ
Facebook พระมหาธาตุนภเมธินีดลนภพลภูมิสิรินะครับระหว่างวันที่ 17 ถึง 24 ไปร่วมกันโหวตภาพในดวงใจของท่านนะแล้วก็จะประกาศผลอย่างเป็นทางการอย่างที่น้องใบบอกคือ
ครับผม
27 มีนาคมนะทีนี้หลักเกณฑ์นะครับที่เขาพิจารณาที่อาจารย์หลายท่านเนี่ยเข้มเครียดเลยนะ
27 ครับผม ครับ
ที่ดูเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ก็1ดูที่ความสวยงามนะ2ดูองค์ประกอบของภาพถ่าย3นะครับการสะท้อนถึงอารมณ์และความรู้สึก 4 การสื่อสารความหมาย
อืม
5 เทคนิคการถ่ายภาพ 6 ความคิดสร้างสรรค์ 7 การเสริมสร้างภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพอากาศในมุมมองภาพที่แปลกใหม่ 8นะครับจุดเด่นของภาพถ่ายนะครับและ 9 ความสอดคล้องกับชื่อโครงการละเอียดไหม
ละเอียดมากนะครับ
ผมว่าคนที่ได้รับรางวัลนะต้องสุดยอดจริงๆนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสุดท้ายแล้ว27
ใช่ครับ
มีนาใครได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ
ครับผม